นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ 3,000 คำตามสไตล์วิดีโอสารคดีข่าวเชิงลึกที่เล่าเรื่องแบบต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อย่อยตามเงื่อนไขของคุณ เมื่อข่าวใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐสะเทือนวงการเมื่อต้นปีที่ผ่านมาผู้บริโภคหลายแสนคนต้องหยุดชะงัก และหันกลับไปถามคำถามเดียวกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับ Honda ทำไมค่ายรถญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือ และคุณภาพระดับโลก ถึงต้องเรียกคืน Honda Civic รุ่นปี 2016 ถึง 2021 เป็นจำนวนมากกว่า 406,000 คันจากทั่วประเทศเรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเล่นๆ และก็ไม่ใช่การเรียกคืนเล็กๆ ทั่วไป แต่เป็นประเด็นด้านความปลอดภัย ที่มีผลต่อชีวิตผู้ขับขี่รวมถึงสะท้อนความซับซ้อนของเทคโนโลยีในรถยนต์ยุคใหม่อย่างชัดเจน ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมเจาะลึกทุกมิติตั้งแต่จุดเริ่มต้นของปัญหาสาเหตุ ที่แท้จริงทำไม Honda ตัดสินใจออกคำสั่งเรียกคืนครั้งใหญ่ ผลกระทบต่อผู้ใช้รถผลต่ออุตสาหกรรมไปจนถึงสิ่งที่เจ้าของ Civic ควรทำทันที หลังดูคลิปนี้จบ คุณจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบไม่ต้องไปหาคำตอบจากที่อื่นอีกต่อไป เพราะเราจะเล่าให้ครบทุกประเด็นทุกมุม และทุกชั้นของปัญหาเพื่อให้คุณเข้าใจสถานการณ์นี้อย่างละเอียดที่สุด หลายคนสงสัยว่าการเรียกคืนครั้งนี้เกิดจากปัญหาอะไรคำตอบคือปัญหาสำคัญอยู่ที่เพลาพวงมาลัย ซึ่งอาจทำให้ระบบควบคุมพวงมาลัยเกิดความผิดปกติ ในระหว่างการขับขี่ในบางกรณีรถอาจสูญเสียการควบคุม หรือเกิดอาการเลี้ยวไม่ได้ตามต้องการ ซึ่งสำหรับการขับรถบนถนนจริง ความผิดปกติแบบนี้แม้จะเกิดขึ้นแค่เสี้ยววินาที ก็เพียงพอให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ปัญหาดังกล่าวถูกตรวจพบหลังผู้ใช้งานจำนวนหนึ่งเริ่มรายงานอาการที่คล้ายกันเช่นพวงมาลัยหมุนยากผิดปกติรู้สึกติดขัด หรือในบางรายกล่าวว่ามีพฤติกรรมการควบคุมที่ไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งทั้งหมดกระตุ้นให้ทาง NHTSA หรือสำนักงานความปลอดภัยบนถนนหลวงของสหรัฐเปิดการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ เมื่อการตรวจสอบเริ่มเข้มข้นขึ้นวิศวกรพบว่าชิ้นส่วน ภายในกลไกพวงมาลัยบางรุ่น อาจเกิดการสึกหรอเร็วกว่าปกติ หรืออาจมีความคลาดเคลื่อนในการผลิตทำให้ระบบไม่ทำงานตามมาตรฐานความปลอดภัยของสหรัฐ Honda จึงตัดสินใจไม่เสี่ยงและออกคำสั่ง recall เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้รถแม้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลก็ตามการเรียกคืนกว่า 406,000 คัน จึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ แต่การ recall ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสิ่งที่ตามมาคือปฏิกิริยาของผู้บริโภคความกังวลความสับสน รวมถึงคำถามมากมาย เช่นรถที่ฉันใช้อยู่เข้าข่ายหรือไม่ ต้องนำไปศูนย์เมื่อไหร่ ถ้าไม่เอาไปซ่อมจะเกิดอะไรขึ้น และนี่คือเหตุผลที่คลิปนี้สำคัญ เพราะเราจะอธิบายให้คุณเข้าใจทุกคำตอบแบบละเอียดที่สุด โดยไม่เว้นประเด็นสำคัญแม้แต่นิดเดียว การเรียกคืนครั้งนี้ครอบคลุม Honda Civic ทั้งรุ่นคูป ซีแดนและแฮชแบ็กที่ผลิตในช่วงปี 2016 ถึง 2021 ซึ่งถือเป็นช่วงที่ Civic ทำยอดขายสูงมากในสหรัฐ รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันดีไซน์สปอร์ตและสมรรถนะที่คุ้มค่าดังนั้นจำนวนรถที่ถูกเรียกคืน จึงสูงตามไปด้วย และเมื่อนำตัวเลข 406,000 คันมาคิดเป็นสัดส่วน ก็พบว่าเกือบ1ใน 3 ของ Civic ที่วิ่งอยู่บนถนนในสหรัฐ ตอนนี้ถูกเรียกคืนทั้งหมดตัวเลขนี้สะท้อนความร้ายแรงของปัญหาอย่างไม่ต้องสงสัย คำถามต่อมาคือทำไมปัญหานี้เพิ่งถูกพบในปี 2024 หรือ 2025 ทั้งที่รถมีอายุแล้ว หลายปีคำตอบคือ พฤติกรรมการขับขี่ระยะยาวการใช้งานในสภาพอากาศหลากหลาย และการสะสมของแรงเสียดทานในระบบพวงมาลัย อาจทำให้ความผิดปกติเกิดขึ้นหลังจากใช้งานไปหลายปี เมื่อสัญญาณเริ่มชัดขึ้นรายงานจึงเพิ่มขึ้นจนนำไปสู่การสอบสวนของ NHTSA ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับรถยนต์ยุคใหม่ ที่มีระบบควบคุมซับซ้อนกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า อีกประเด็นที่น่าสนใจคือกระบวนการของ Honda ในการรับมือเหตุการณ์นี้บริษัทมีประวัติของการรีคอลหลายครั้งแต่สิ่งที่ Honda ทำแตกต่างจากค่ายอื่น คือความรวดเร็ว และความตรงไปตรงมาเมื่อพบปัญหาทีมวิศวกรถูกส่งไปตรวจสอบทันที ศูนย์บริการทั่วประเทศได้รับคำสั่งประสานงานล่วงหน้า และผู้ใช้รถได้รับจดหมายเตือน โดยตรงผ่านระบบฐานข้อมูลของ Honda ไม่มีการปิดบัง ไม่มีการเลี่ยงความรับผิดชอบ และไม่มีการโยนความผิดให้ผู้ใช้รถ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่แบรนด์ยังคงได้รับความไว้วางใจสูงแม้จะเกิดเหตุการณ์รีคอลครั้งใหญ่ก็ตาม ถ้าคุณเป็นเจ้าของ Civic ปี 2016 2021 สิ่งที่คุณต้องทำคือเช็คหมายเลข VIN ของรถ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของ Honda หรือ NHTSA เพียงกรอกตัวเลข 17 หลักระบบจะแจ้งทันทีว่ารถของคุณเข้าข่ายรีคอลหรือไม่หากเข้าข่าย คุณต้องนัดหมายเข้าศูนย์บริการทันทีการซ่อมแซม หรือเปลี่ยนชิ้นส่วนทั้งหมด เป็นบริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และใช้เวลาในการดำเนินการไม่นานขึ้นอยู่กับจำนวนคิวในศูนย์บริการของแต่ละพื้นที่ หลายคนสงสัยว่าหากเราไม่รีบนำรถเข้าศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือความเสี่ยง จะยังคงอยู่แม้รถบางคันอาจไม่แสดงอาการหรืออาจจะยังไม่เกิดความผิดปกติแต่อย่าลืมว่าความเสียหายของระบบพวงมาลัยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยตรง ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่สามารถย้อนกลับได้การเรียกคืนคือการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่เจ้าของรถควรทำจึงมีเพียงอย่างเดียวคือเข้ารับบริการโดยเร็วที่สุด เรื่องนี้ยังส่งผลต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์สหรัฐ ในหลายมิติทั้งประเด็นด้านคุณภาพการผลิตการตรวจสอบความปลอดภัย และความท้าทายของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ซับซ้อนมากขึ้นทุกปีรถยนต์สมัยใหม่ มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์ และชิ้นส่วน ที่ต้องประมวลผลแบบเรียลไทม์จำนวนมากทุกระบบต้องทำงานประสานกันอย่างแม่นยำ แม้แต่ความคลาดเคลื่อนที่ดูเล็กน้อยก็สามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้การรีคอลครั้งนี้ จึงเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต้องมาคู่กับมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นด้วยเช่นกัน และอีกหนึ่งคำถามสำคัญที่ผู้ชมหลายคนอาจมีคือแล้ว Honda จะได้รับผลกระทบหนักแค่ไหน จากเหตุการณ์นี้ ทั้งในด้านต้นทุนการซ่อมการจัดการและชื่อเสียงคำตอบคือแม้ Honda จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลแต่บริษัทเลือกที่จะลงทุนในความปลอดภัยของผู้ใช้รถก่อน เพราะชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของแบรนด์ในระยะยาวมีค่ามากกว่าเงิน ที่ต้องเสียไปกับการรีคอลแบบครั้งเดียวการตั้งมาตรฐานแบบนี้ทำให้ Honda ยังคงเป็นหนึ่งในค่ายรถที่ผู้บริโภคเชื่อใจมากที่สุดในโลก หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับปัญหาท่อแบ็กในอดีต หรือไม่คำตอบคือไม่นี่เป็นปัญหาใหม่ ที่เกิดจากชิ้นส่วนคนละประเภทกับคดีถุงลมนิรภัยที่เคยสร้างความปั่นป่วนให้วงการรถยนต์ทั่วโลกปัญหาครั้งนี้เฉพาะเจาะจงกับระบบพวงมาลัยของ Civic ในช่วงปีที่กำหนดเท่านั้นจึงไม่กระทบรุ่นอื่นของ Honda อย่าง Control V หรือ HRV แม้แต่นิดเดียว การ recall ของ Honda ยังเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้ผลิตรายอื่นใส่ใจทุกรายละเอียดมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่รถกำลังพัฒนาเข้าสู่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติแค่ปัญหาความคลาดเคลื่อนเล็กๆ ในระบบควบคุมพวงมาลัยสามารถกลายเป็นปัญหาระดับใหญ่ได้ หากรถสามารถควบคุมตัวเองได้ในอนาคตความผิดพลาดของระบบอาจหมายถึงความผิดพลาดที่มนุษย์ไม่สามารถแก้ไขได้ทันเวลานี่คือสิ่งที่ทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ต้องเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ เมื่อมองลึกเข้าไปในโครงสร้างการผลิตหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าแรงกดดันในการลดต้นทุนการผลิตจำนวนมาก และการแข่งขันของตลาดอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การควบคุมคุณภาพในบางส่วนอาจหลุดรอดไป แต่ก็ต้องเข้าใจว่ากระบวนการผลิตของรถยนต์หนึ่งคันมีชิ้นส่วนกว่าหมื่นรายการการตรวจสอบทุกชิ้นให้สมบูรณ์แบบ 100% เป็นเรื่องยากแม้แต่ค่ายที่ได้ชื่อว่าระดับโลกอย่าง Honda ก็ยังหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดบางอย่างไม่ได้ สิ่งสำคัญคือเมื่อเกิดปัญหาแล้ว ต้องแก้ไขให้เร็วที่สุด ซึ่ง Honda ก็ทำได้ดีในจุดนี้ ย้อนกลับไปยังผู้บริโภคที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์นี้หลายคนเริ่มถามว่ารถที่ใช้อยู่ปลอดภัย หรือไม่ต้องเปลี่ยนรถ หรือไม่ควรกังวลมากแค่ไหนสิ่งที่ต้องทำคือประเมินสถานการณ์ด้วยข้อมูลจริงการเรียกคืนไม่ได้แปลว่ารถอันตรายจนใช้ไม่ได้ แต่เป็นกระบวนการป้องกันความเสี่ยงตามมาตรฐานรถยนต์สหรัฐ ซึ่งเข้มงวดมากกว่าหลายประเทศทั่วโลก และในส่วนของ Honda เองก็จัดการปัญหานี้อย่างมืออาชีพมีการตรวจสอบมีการซ่อมมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนให้ใหม่ และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับลูกค้านี่คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้ขับขี่อย่างแท้จริง สำหรับคนที่ต้องการนำรถเข้าศูนย์มีสิ่งหนึ่ง ที่ควรรู้คือการซ่อมแซมอาจใช้เวลานานขึ้นในบางพื้นที่ เนื่องจากจำนวนรถที่ต้องเข้ารับบริการสูงมากกว่าปกติ จึงควรโทรนัดหมายล่วงหน้าเพื่อให้ศูนย์เตรียมชิ้นส่วน และเจ้าหน้าที่ไว้รองรับเมื่อรถได้รับการซ่อมแซมแล้ว คุณสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม โดยไม่ต้องกังวลใดๆ เพราะชิ้นส่วนใหม่ที่ติดตั้งจะผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียด และได้มาตรฐานของ Honda และ NHTSA อย่างครบถ้วน เหตุการณ์ครั้งนี้ยังทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามต่อระบบการตรวจสอบความปลอดภัยของค่ายรถทั่วโลกว่าเพียงพอหรือไม่และต้องปรับปรุงอย่างไร ในอนาคต ขณะที่หลายฝ่ายเห็นว่าการที่ Honda ออกคำสั่ง recall เอง โดยไม่รอให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรง ถือเป็นตัวอย่างที่ผู้ผลิตรายอื่น ควรเอาเป็นแบบอย่างความโปร่งใส และความรับผิดชอบคือสิ่งสำคัญที่สุด ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คนบนท้องถนน ท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ recall ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของ Honda เพียงอย่างเดียว แต่เป็นบทเรียนให้ทั้งอุตสาหกรรมผู้บริโภค และหน่วยงานด้านความปลอดภัยร่วมกันเรียนรู้การพัฒนารถยนต์ในยุคใหม่ ต้องการความแม่นยำสูงความรับผิดชอบสูง และมาตรฐานที่แข็งแรงมากกว่าเดิมหลายเท่าทุกค่าย ต้องตระหนักว่ารถหนึ่งคันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องยนต์ แต่เป็นระบบความปลอดภัยเคลื่อนที่ที่มีมนุษย์อยู่ข้างหลังนี่คือความหมายของคำว่า ความปลอดภัยมาก่อนเสมอ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการเรียกคืน Honda Civic กว่า 406,000 คันในสหรัฐอเมริกาเหตุผลที่เกิดขึ้น ผลกระทบที่ตามมาสิ่งที่ผู้บริโภคต้องทำและสิ่งที่อุตสาหกรรม ต้องเรียนรู้ถ้าคุณเป็นเจ้าของ Civic เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ แต่เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ และรีบดำเนินการ เพราะความปลอดภัยของคุณและครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าต้องการเวอร์ชั่นปรับจังหวะให้เหมาะกับการพากย์จริงยืดย่อเติมอารมณ์ให้ตรงสไตล์ช่องแจ้งได้เลยครับ